สวัสดีครับมากลับมาพบกับ MagicKung ตอนที่ 3 กับการเปิดกาชาของเรานะครับ ตู้ Marina และ Bari ตอนนี้นะครับ เราได้ก็คือ Marina กับอาวุธของ Bari มาเรียบร้อยแล้ว ที่เรายังขาดอยู่ก็คือตัว Bari นะครับ กับอามาดะอาวุธของ Marina นั่นเอง วันนี้เราก็เลยตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะหา Bari นะครับ เพราะอาวุธ ไม่หวังจะเปิดนะครับ มันเปลืองเพชรนะครับ โอกาสได้จะต่ำกว่าหาตัวละคร ดังนั้นถ้าต้องเลือกตัวหนึ่งแนะนำว่าให้หาตัวเปิดหาตัวละครในตู้ แล้วค่อยใช้ 300 ใบไปเปิดหาอาวุธจะคุ้มกว่านะครับ สาเหตุที่ทำแบบนี้เพราะเปิดหาอาวุธเนี่ยมันมีทั้งหมด 23 ชิ้น แต่ตัวละคร 3 ดาวทองเนี่ยมันมีแค่ 10 ตัว นะครับ ดังนั้นถ้าต้องเลือกระหว่างเปิดหาอาวุธกับตัว ให้เลือกเปิดตัวนะครับ แล้วเอาใบ 300 ไปเปิดอาวุธอ้าวคราวนี้เราก็เปิดกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ 100 เพชรของเราแบบเดิม ยังไม่มีอะไรออกมานะครับ เราก็เข้าสู่ชิ้นที่ 5 ของเรา อันนี้ก็ใครเติมเงินจะได้สิทธิพิเศษตรงนี้ การเปิด รายวันนะครับ ใช้กล่องละ 100 เพชร แต่สุดท้ายมันก็อยู่กับดวงนะครับ ก็เพิ่มโอกาสของเรา การเติมเงินแล้วใช้แบบนี้เปิดก็น่าจะคุ้มที่สุดแล้ว600 วันนี้นะครับ วันนี้ไม่จบเร็วแล้ว นะครับ 600 เพชร วันก่อนหน้านี้เราจัดแค่ 600 แล้วจบเลย เพราะว่าเราได้กล่องขาวเลยนะครับ วันนี้เรามาต่อกันต่อวันนี้คงจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าเราอยากได้ Bari นะครับ เป้าหมายเราวันนี้เลย อุ้ย10 กล่องแรกก็กล่องขาวมานะครับ ขอลุ้นหน่อย ค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิด คิดว่าจะได้ Bari ไหม นี่เราเปิดตู้ Bari นะครับ โอกาสออก Bari ก็คือครึ่งหนึ่ง 50% ถ้าดูจากเงา ไม่มี ทีเนีย เป็นตัวที่ผมไม่ค่อยสนใจ นะครับไม่ มันยังไงดีล่ะ มันก็เก่งอะแต่ว่ามันไม่ค่อยชอบหรอมั้ง <laughs> นะครับ ก็เลยเฉยๆอะทีเนียก็ทีเนียนะครับ แต่ก็ถือว่าดวงดีนะ เปิด10กล่องปุ๊บได้กล่องขาวเลย ก็ชุดแรกผ่านไปนะครับ ได้ทีเนียถือว่าดีแหละ ไม่ซ้ำ นะครับ ไม่เสียหาย เพียงแต่เป้าหมายเราอย่างที่บอกเราอยากได้ Bari นะครับ ก็ทีละ 2,700 นะครับ วันนี้เราโดนไปแล้ว1ชุดใหญ่ ต่อด้วยชุดที่2นะครับ แปลกไป ชุดที่2ผ่านไป วันนี้หลายๆคนคงได้เห็นนะครับ ว่าเพชรผมจาก 40,000 จะเหลือเท่าไหร่ มาลองดูกันก็แล้วกัน Bari จะหมดก่อนหรือเพชรผมจะหมดก่อน <laughs> อ่ะจุดที่3อันนี้ก็คงเป็นการเค็มปิดปีแบบที่เพื่อนๆหลายคนโดนมาแล้ว ชุดที่4ผมว่าหลายคนมันคงแบบโอเคแล้วล่ะเฮ้ย เพชรลดแล้ววันนี้เพชรลด เหลือ 27,000 แล้ว วันนี้หลายคนคงบอกโอเคแล้วเพชรมันลดแล้ว ทุกทีเพชรยังอยู่ 40,000 เหมือนเดิม แต่ถ้าถามจริงๆมันก็โอกาสออกตัวทอง 3% นะครับ 3% ก็หมายความว่าเราเปิดประมาณ3ชุด โอกาสจะได้ก็ประมาณ1กล่อง เนาะอันนี้ผมเปิดกล่องชุดที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย5หรือ6นะครับ นั่นแหละออกมา1ก็ถือว่า แปลกๆแล้วนะ แถวถ้าคิดตามเปอร์เซ็นต์แบบนี้ก็คือเรียกเกลือใช่ไหม6ชุดได้1กล่อง นะครับเราก็ค่อยๆไปละกัน ดูนี่แหละ กาชาละลายเพชรที่แท้จริงนะครับ เพื่อนๆว่าผมจะได้ก่อนหรือว่าเพชรผมจะหมดก่อน <laughs> เหลือ 20,000 19,000 20,000 นะครับ หลายคนคงสมบอก2กล่องไม่เคยคิดแน่ๆว่าชีวิตนี้จะเปิดได้2กล่องกับเขา มาลองลุ้นกันดูนะครับ เป้าหมายคือ Bari แต่ผมเห็นไอ้หัวนั่นน่ะมันลันแน่ๆ Bari ทางซ้ายกับลัน Bari กับลันโอ้ Bari มาแล้วโอ้ยยังดีไม่ออกลัน ลันนี่มัน สู้ Bari ไม่ได้อะ Bari สวยกว่าเยอะ <laughs> อ่ะโอเคสาเหตุที่ผมอยากได้ Bari แน่นอนว่าผมมีอาวุธเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ก็ครบชุดมัน แต่เรายังมีให้ลุ้นอีกกล่องหนึ่ง ดูซิอีกกล่องหนึ่งเราจะได้อะไร มันต้องเป็นตัว3ดาวแน่ๆเชื่อผมดิกล่องเนี้ย อ่ะดูเงาสิไอ้นั่นมาวิน ไอ้นั่นรันอีกแล้วไอ้ตรงกลางไอดอล ไอดอลนะครับไอดอลก็โอเคดี เพราะตอนนี้เราก็มี Marina มี Bari ได้ไอดอลมาอีกคนก็กำลังสวยนะครับโอ้โห สรุปได้3ดาวมา ผมเปิดไปเท่าไหร่เนี่ย 20,000 เพชร 20,000 เพชรได้เท่าไหร่วะ ได้กล่องขาว5กล่อง โอ้ใช่ไหม20,000เพชร20,000เพชรกล่องขาว5กล่อง ก็ ที่มันได้เยอะก็คงเพราะดวงเฮงตอนแรกอ่ะนะได้2กล่องนะครับ ก็เอาเป็นว่า เสียวันนี้ผมไป 20,000 เพชรนะครับก็ประมาณ8ชุด ได้กล่องขาว3กล่อง นะครับก็ถือว่าสวยๆได้ตัวตามที่ต้องการนั่นก็คือ Bari นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับชมมาถึงตอนที่3ของเราแล้วก็คงไม่มีต่อแล้วนะครับเพราะผมหยุดกับตู้นี้แล้วขอบคุณครับ